เครือข่ายการศึกษาพญาพล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต1มีการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม ยึดหลักธรรมาภิบาล นำโดย ดร.ณัฐพิมลธรรมสรางกูล ประธานเครือข่าย พร้อมด้วยผู้บริหารและรองผู้บริหารอีกจำนวน 12 ท่าน รวมเป็นคณะกรรมการกลุ่มเครือข่ายการศึกษา ซึ่งแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มย่อย ได้แก่ 1. กลุ่มพลังใหม่ ประกอบด้วย โรงเรียนบ้านวังช้างธีรราชรังสฤษฎ์โรงเรียนบ้านแม่หลายประชานุสรณ์และโรงเรียนวัดศรีภูมิศึกษาประชานุสรณ์ 2. กลุ่มห้วยมาน้ำชำ ประกอบด้วย โรงเรียนบ้านห้วยม้าสุนทรนิวาส โรงเรียนบ้านน้ำชำวิชัยชนานุเคราะห์ โรงเรียนบ้านปงป้อมประชานุกูล โรงเรียนวัดทุ่งล้อมทองประชานุเคราะห์ 3. กลุ่มบูรพา ประกอบด้วย โรงเรียนบ้านถิ่นถิ่นวิทยาคาร โรงเรียนบ้านสวนเขื่อนบูรณราชวิทยา และโรงเรียนบ้านนาคูหา โดยแต่ละโรงเรียนมีรายละเอียดการบริหารจัดการดังนี้ โรงเรียนบ้านวังช้างธีรราชรังสฤษฎ์ภายใต้การบริหารงานโดย ดร.ณัฐพิมลธรรมสรางกูล ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายจีรพงษ์กาดเกษม รองผู้อำนวยการโรงเรียน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 17 คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียน 144 คน โรงเรียนมีผลงานโดดเด่นคือ มีกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้โครงงานเป็นฐาน ส่งผลให้ได้รับรางวัลเหรียญทอง ประเภทผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษาขนาดกลาง ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีการเรียนการสอน รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ดครั้งที่ 11 ระดับชาติ ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับรางวัลห้องเรียนคุณภาพ ระดับดีเยี่ยมทุกห้องเรียน สถานศึกษาได้รับรางวัลเหรียญทอง สถานศึกษาที่มีวิธีปฏิบัติที่ดี การพัฒนาภาวะถดถอยทางการเรียน อ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น Learning Loss โรงเรียนบ้านแม่หลายประชานุสรณ์และโรงเรียนบ้านแม่หลายกาสองลือราชอุปถัมภ์ภายใต้การบริหารงานโดย นายอัศวินงามดี ผู้อำนวยการโรงเรียน นางปุณณชาเตชะวงศ์รองผู้อำนวยการโรงเรียน และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 20 คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนนักเรียน 141 คน มีผลงานโดดเด่นคือ โรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว โรงเรียนคำพ่อสอน ศูนย์แนะแนวประจำเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนวิถีพุทธ จัดการเรียนรู้โดยเน้นคุณธรรม นำคุณภาพ พัฒนาทักษะงานอาชีพ ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนวัดศรีภูมิ ศึกษาประชานุสรณ์ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวปิยมาศใจดี ผู้อำนวยการโรงเรียน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 10 คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียน 63 คน โรงเรียนมีผลงานที่โดดเด่นคือ การจัดการเรียนการสอนโดยใช้ DLTV ในการจัดการศึกษาทางไกล ที่ครอบคลุมการจัดการเรียนการสอน ตามแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ซึ่งในแต่ละชั้นเรียนมีจอสมาร์ททีวีจำนวน 1 เครื่องต่อ 1 ชั้นเรียน มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ การสอนโดยใช้ DLTV มุ่งเน้นให้นักเรียนเกิดองค์ความรู้ด้วยตนเอง โดยมีครูเป็นผู้สนับสนุนและอำนวยความสะดวก ทำให้นักเรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมที่ครูสอน อีกทั้งครูผู้สอนยังได้นำแอปพลิเคชันต่างๆที่ทันสมัย มาใช้ในห้องเรียน โรงเรียนบ้านห้วยม้าสุนทรนิวาส ภายใต้การบริหารงานโดย ดร.เชิดคำปลิว ผู้อำนวยการโรงเรียน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียน 54 คน มีครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 11 คน มีผลงานโดดเด่นคือ ได้รับรางวัลโรงเรียนดีมีที่ยืน ระดับคุณภาพ 3 ดาว ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย 2 ปีติดต่อกัน โรงเรียนมีกระบวนการจัดการเรียนรู้ตามนโยบาย เรียนดีมีความสุข โรงเรียนบ้านน้ำชำวิชัยชนานุเคราะห์ภายใต้การบริหารงานโดยนายนครผ่องใสผู้อำนวยการโรงเรียน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 9 คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียน 46 คน โรงเรียนมีผลงานโดดเด่นคือ มีมาตรการการจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย ผ่านการประเมินโรงเรียนคุณภาพ ประจำปีการศึกษา 2566 ระดับการประเมิน ดีเยี่ยม เป็นสถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพ ได้รับรางวัล IQA Award ระดับยอดเยี่ยม โรงเรียนบ้านปงป้อมประชานุกูล ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวสุพรพระทาสรวังสาย ผู้อำนวยการโรงเรียน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 11 คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียน 57 คน โรงเรียนเน้นพัฒนาผู้เรียนตามคำขวัญ คุณธรรมนำหน้า การศึกษาก้าวไกล สุขภาพอนามัยสมบูรณ์ จึงเกิดผลงานที่โดดเด่นคือ รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย รางวัลคุรุชนคนคุณธรรมระดับภูมิภาค รางวัลผลการทดสอบระดับชาติ NT เต็ม 100 คะแนน และคะแนนผลการทดสอบระดับชาติ O-NET สูงกว่าระดับชาติทุกปี โดยวิชาภาษาไทยและคณิตศาสตร์ที่เพิ่มขึ้นเป็นอัตราก้าวหน้า 3 ปีซ้อน โรงเรียนวัดทุ่งล้อมทองประชานุเคราะห์ และโรงเรียนบ้านศรีสิทธิ์ใจมาอนุเคราะห์ ภายใต้การบริหารงานโดย นายพีรวัตรดีพอ ผู้อำนวยการโรงเรียน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 11 คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียน 46 คน ผลงานที่โดดเด่นคือ ผลงานหนังสือเล่มเล็กจากผลการใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา รองชนะเลิศอันดับ 1 ระดับสพท รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยปีที่ 2 ติดต่อกัน รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผ่านการประเมินโรงเรียนคุณภาพ ระดับการประเมินดีเยี่ยม โรงเรียนจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ พลเมืองดี มีคุณธรรม มีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง โรงเรียนบ้านถิ่นถิ่นวิทยาคาร ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวพัชรินทร์สามารถ ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวอริสราคิดชอบ รองผู้อำนวยการโรงเรียน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 16 คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียน 140 คน โรงเรียนดำเนินการจัดการศึกษาตามนโยบายเรียนดีมีความสุข ด้วยการจัดการเรียนการสอนแบบเชิงรุก Active Learning กับการบูรณาการด้านการส่งเสริมคุณธรรม วัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ชนชาติพันธุ์ไทยลื้อ ทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ โรงเรียนมีผลงานโดดเด่นคือ รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเพชร โรงเรียนบ้านสวนเขื่อน ราชบูรณวิทยา ภายใต้การบริหารงานโดย ดร.วลินดารชชา ผู้อำนวยการโรงเรียน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 11 คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียน 105 คน โรงเรียนมีผลงานโดดเด่นคือ การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning รวมไปถึงด้านการส่งเสริมอาชีพ และคุณธรรมจริยธรรม โรงเรียนบ้านนาคูหา ภายใต้การบริหารงานโดย ดร.วรินดารสชา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสวนเขื่อนราชบูรณวิทยา รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาคูหา มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 3 คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียน 14 คน โรงเรียนบ้านนาคูหา มีความโดดเด่นในเรื่องของการบริหารแบบมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน กลุ่มเครือข่ายการศึกษาพญาพล มีความมุ่งมั่น มุ่งหวังที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เพื่อให้เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์ มีความปลอดภัยอย่างรอบด้าน พร้อมเป็นแหล่งพัฒนาคุณธรรม นำความรู้ เสริมสร้างนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้เป็นบุคคลที่มีคุณธรรม ตามนโยบาย เรียนดี มีความสุข ของกระทรวงศึกษาธิการต่อไป